Khao Yum อาหารประจำถิ่นของภาคใต้ที่ชาวใต้นิยมรับประทานเป็นอาหารเช้าหรืออาหารกลางวัน Khao Yum เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ ให้สารอาหารที่หลากหลายแต่พลังงานต่ำ เป็นอาหารที่เหมาะกับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก เนื่องจากผักใน Khao Yum เป็นผักสดที่ไม่ต้องผ่านการปรุงใดๆ จึงทำให้ได้วิตามินต่างๆที่มีอยู่ในผักอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังได้แร่ธาตุ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต และมีใยอาหารสูง ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้เป็นปกติ เอกลักษณ์ที่สำคัญของ Khao Yum ก็คือ น้ำบูดู รสชาติความอร่อยของ Khao Yum ก็ขึ้นอยู่กับน้ำบูดูนั่นเอง น้ำบูดูที่ใช้ราด Khao Yum ถ้าเป็นสูตรของอิสลามแท้ๆ จะใช้น้ำบูดูล้วนๆ แต่ถ้าเป็นภาคใต้ตอนบน จะมีการปรุงให้มีรสชาติที่เหมาะปากไปอีกแบบหนึ่ง ครั้งนี้ขอนำเสนอ Khao Yum แบบภาคใต้ตอนบน ซึ่งมีการทำน้ำ Khao Yum ที่ใช้ปลาอินทรีเค็มและเครื่องปรุงต่างๆ โดยเมนูที่นำเสนอนี้รับประทานได้สามคน ส่วนผสมการปรุงน้ำ Khao Yum ก็มีดังนี้ โดยหลักแล้วเราใช้ปลาอินทรีเค็มเป็นตัวชูรส อย่างอื่นก็จะเป็นเครื่องสมุนไพรที่จะเพิ่มความหอมและดับกลิ่นคาวของปลา มีเติมรสหวานด้วยน้ำตาลปี๊บและน้ำปลาเล็กน้อย วิธีทำน้ำ Khao Yum นำเครื่องสมุนไพรต่างๆมาซอยให้ละเอียด เพื่อจะได้นำมาโขลกรวมกัน ทั้งตะไคร้ ข่า หอมแดง ผิวมะกรูด มาโขลกรวมกันให้ละเอียด นำปลาอินทรีเค็มมาต้มให้เปื่อย แยกก้างปลาออกทิ้งไป ใส่เครื่องที่โขลกไว้แล้วลงไป ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา และใบมะกรูด เคี่ยวต่อจนน้ำออกสีเข้ม ก็ยกลง กรองเอาแต่น้ำ มาเป็นน้ำ Khao Yum ส่วนเครื่องปรุงหลักๆของ Khao Yum จะประกอบไปด้วย กุ้งแห้งโขลก ควรใช้กุ้งแห้งที่ไม่ติดเปลือกและไม่เค็มเกินไป นำมาโขลกจนป่น ถั่วลิสงคั่ว โขลกพอหยาบๆ ส้มโอ ควรเลือกส้มโอที่มีรสเปรี้ยว พริกป่น มะพร้าวคั่วป่น โดยนำมะพร้าวขูดมาผึ่งให้แห้ง แล้วนำไปคั่วในกระทะ โดยใช้ไฟอ่อนๆ มะม่วงสับ ข้าวพอง ทำโดยนำข้าวสารมาแช่น้ำจนอิ่มตัว เทน้ำออกแล้วไปผึ่งในกระชอนให้สะเด็ดน้ำ แล้วจึงไปทอด สุดท้ายก็น้ำ Khao Yum ที่เราทำเตรียมไว้แล้ว ส่วนดอกดาหลา ถ้าหาได้ก็จะให้รสชาติเปรี้ยว หอมแปลกไปอีกแบบ โดยนำไปล้างน้ำแล้วหั่นซอย หากท่านใดชอบผักชนิดอื่นๆ อาจใส่เติมเสริมลงไปได้ตามชอบใจ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ ใบมะกรูด ถั่วฝักยาว ถั่วงอก ใบพาโหม ใบบัวบก ไม่ผิดกติกาค่ะ การเตรียม Khao Yum ก็เริ่มจากตักข้าวใส่จาน ใส่ผักต่างๆที่เตรียมไว้ ตามด้วยมะพร้าวคั่ว กุ้งแห้งป่น ข้าวพอง ราดด้วยน้ำ Khao Yum เล็กน้อย เวลารับประทาน คลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆเข้าด้วยกัน หากชอบรสเผ็ด ใส่พริกป่นเคล้าให้เข้ากัน เคล็ดลับของ Khao Yum คือ ไม่ควรหั่นผักต่างๆทิ้งไว้นาน เพราะวิตามินต่างๆจะสูญหายได้ง่าย เตรียมเสร็จแล้วควรรับประทานทันทีค่ะ
อาหารจานเดียวเนี่ยคงเป็นที่รู้จักกันทั่วไปนะคะแต่ที่จะพูดถึงวันวันนี้ก็คือเรื่องของอาหารจานเดียวของชาวใต้นะคะซึ่งจริงๆก็แพร่หลายไปทั่วประเทศแล้วนั่นก็คือ Khao Yum นะคะ Khao Yum เนี่ยเป็นอาหารที่ครบห้าหมู่เพราะว่านอกจากข้าวซึ่งเป็นอาหารหลักของคนไทยแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีพืชผักสมุนไพรมีผลไม้นะคะผลไม้ที่นิยมใช้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลไม้ที่ให้รสเปรี้ยวเช่นส้มโอหรือว่ามะม่วงหรือบางบางบางตำรับก็อาจจะใช้ทั้งสองอย่างผสมกันนะคะเพื่อให้เกิดความหลากหลาย นอกจากนั้นก็จะมีพวกผักซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นถั่วฝักยาวหรือบางท่านก็ใส่ถั่วงอกสมุนไพรที่เป็นหลักๆของ Khao Yum ก็คือตะไคร้นะคะแล้วก็อาจจะมีใบมะกรูดซอยนะคะนอกจากนั้นสิ่งที่จะช่วยเพิ่มรสชาติให้กับ Khao Yum ก็คือมะพร้าวคั่วนะคะโดยโดยหลักก็คือมะพร้าวเนี่ยก็จะเป็นแหล่งของไขมันนะคะแต่ว่าไขมันในมะพร้าวเนี่ยก็อาจจะเป็นไขมันที่อิ่มตัวซึ่งถ้าทานมากก็อาจจะไม่ค่อยดีนักนะคะแต่อย่างไรก็ตามไขมันก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับอาหารที่เป็นพวกพืชพืชผักผลไม้เพราะว่ามันจะช่วยในการละลายพวกสารที่ เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ เช่นวิตามินที่ละลายในไขมัน หรือว่าสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพต่างๆที่เราพบในพืชผักผลไม้นะคะ นอกจากนั้นบางตำรับก็ยังอาจจะมีการใส่ข้าวพอง ข้าวพองก็คือข้าวแห้งที่เอาไปทอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแหล่งของไขมันอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ต้องการควบคุมน้ำหนัก การใส่ข้าวพองเข้าไปก็จะช่วยเพิ่ม พลังงานให้มากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้อาหารจานนี้สมบูรณ์มากขึ้นสำหรับคนที่ต้องการพลังงาน แต่สำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก หรือต้องการลดความอ้วนนะคะ ก็พยายามหลีกเลี่ยงการใส่ ข้าวโพด มะพร้าวคั่วนะคะ หรือว่าการใส่ข้าวพอง แต่หันมาเน้นเรื่องของผักผลไม้สมุนไพรให้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอาหารจานเดียวจานนี้เนี่ยเป็นอาหารที่สามารถจัดปรับได้เหมาะสมตามความต้องการของผู้บริโภค แล้วก็ตามลักษณะสุขภาพของผู้บริโภคได้ ทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงส่วนประกอบทีนี้อีกอีกที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำปรุงรสหรือที่เราทราบกันก็คือน้ำบูดูนะคะ น้ำบูดูเนี่ยก็คือการที่นำปลาเนี่ยมาหมักแล้วก็มาต้มนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วน้ำบูดูเนี่ยก็จะเค็มเป็นอันดับแรกในเวลาที่นำมาปรุงรสก็จะลดความเค็มโดยการเติมน้ำตาลนะคะ ทั้งความเค็มและน้ำตาลเนี่ยก็ช่วยชูรสให้อาหารอร่อยขึ้น เพราะว่าถ้าเราดูจากส่วนประกอบเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจืด แล้วก็มีความเปรี้ยวของผลไม้นะคะ เพราะฉะนั้นมีความเค็มกับความหวานเเพิ่มเข้าไปก็ทำให้อาหารจานนี้เนี่ยมี หลากหลายรสชาติ ซึ่งก็เป็นที่นิยมของคนทั่วไป แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ความเค็มแล้วก็ความหวานเนี่ย สำหรับคนทั่วไปที่ไม่มีปัญหาสุขภาพเนี่ยเราก็สามารถทานได้ในปริมาณหนึ่ง แต่สำหรับคนที่มีปัญหามีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคความดัน หรือคนที่เป็นเบาหวาน ส่วนของน้ำบูดูเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงก็คืออย่าใช้มากเกินไปนะคะใช้พอที่จะทำให้รสชาติเมื่อเราคลุกเคล้ากับส่วนประกอบหลักๆแล้วเนี่ยจะทำให้มันมีหลากหลายรสชาติกลมกล่อม และเราก็ทานได้สะดวกแล้วก็อร่อยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหลักๆก็คืออาหารจานเดียวเนี่ยเป็นอาหารที่รวดเร็วแล้วก็ทำได้ง่าย และคนส่วนใหญ่ก็นิยมบริโภค Khao Yam เป็นอาหารจานจานเดียวที่จริงๆแล้วต้องจัดว่าดีต่อสุขภาพทีนี้ในเรื่องของส่วนประกอบเนี่ยการที่มันมีผักผลไม้มากๆเนี่ยอันและอันดับแรกที่มีประโยชน์มากๆก็คือใยอาหาร นะคะถึงแม้ว่าเราจะทานอาหารที่มีไขมันเช่นมะพร้าวคั่วเข้าไปเนี่ยใยอาหารส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะช่วยในการขับไขมันที่เราได้ไปพร้อมกับจานนี้ออกไปได้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือธรรมชาติของส่วนผสมที่มันจะช่วยเอ่อเขาเรียกว่าหักลบกลบหนี้กันได้ส่วนหนึ่งก็เป็นข้อดีของของเอ่อ Khao Yam จานนี้นะคะนอกจากนั้นเนี่ยใยอาหารบางส่วนเนี่ยก็สามารถชะลอการดูดซึมน้ำตาลได้นะคะเพราะฉะนั้นเเวลาที่เราทานอาหารที่เค็มแล้วก็มีความหวาน หรือว่ามีไขมันเยอะเนี่ยถ้าเราไม่ทานผักผลไม้เข้าไปเลยอันนั้นจะอันตรายสุดๆนะคะแต่ถ้ายังมีผักและผลไม้เป็นหลักก็จะช่วยในการลดทอนความ ความรุนแรงของหรือว่า ปัญหาที่จะเกิดขึ้นจากการทานพวกไขมันพวกเกลือแล้วก็พวก น้ำตาลเนี่ยได้ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือทานอาหารต้องให้ครบห้าหมู่นะคะแล้วก็ในสัดส่วนที่เหมาะสมเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของเราเอง
เห็นไหมคะว่าอาหารภาคใต้อย่าง Khao Yum นี้ มีวิธีการทำไม่ยุ่งยากเลย และยังมีคุณค่าทางโภชนาการให้ใยอาหารสูง ไม่ว่าจะเป็นคนภาคไหนๆ ก็ทำรับประทานเองได้ไม่ยากเลยค่ะ